ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นคลองบางม่วงนะครับ อยู่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาตลอดลำสายน้ำเนี่ย ลำน้ำเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีสิ่งที่น่าสนใจมากเลย ผมจะพายคายัก เพื่อไปล่องตามลำน้ำบางลำน้ำบางสายลำธารก็จะเข้าไปสู่ในหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าจะสนุกและมันขนาดไหน ไปกันเลยดีกว่าครับ ความตั้งใจของผมนะครับคือการล่องไปในคลองบางม่วงผ่านป่าชายเลนและพายไปฝั่งเกาะเขาเขาเพื่อจะไปดูกระชังปลา แล้ววกกลับมาที่เกาะเกิดใหม่ปากร่องน้ำเค็มจนกระทั่งจบที่สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะครับ โดยจุดเริ่มต้นที่ผมจะพายคายักก็คือจะอยู่ตรงบริเวณบ่อน้ำแห่งหนึ่งในหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับแล้วค่อยๆเลาะตามลำน้ำออกไปจนถึงคลองบางม่วง และแค่เริ่มต้นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะต้องลอดใต้ถนนที่ผ่านลำธารนี้ เส้นทางกว่าจะไปถึงคลองบางม่วงก็เป็นลำธารเล็กๆนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ถึงขั้นเป็นป่ารกกันเลยทีเดียวนะครับ จนกระทั่งได้ออกมาจากลำธารเล็กๆนั้นสู่คลองบางม่วง ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในลำน้ำนะครับ ที่จะต้องออกไปนอกทะเลนะครับ เป็นเส้นทาง ที่จะพายคายักไป เรามาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ข้างลำน้ำนี้ก็มีเรือที่ประหลาดอยู่ลำหนึ่งนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นเรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำเหมืองแร่นะครับ เพราะในสมัยอดีตของบ้านน้ำเค็มก็ได้ทำเหมืองแร่กันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ จนได้สมญานามของหมู่บ้านว่าเป็นแร่หมื่นล้านแห่งบ้านน้ำเค็มนะครับ ถัดจากเรือตรงนั้นหน่อยหนึ่งก็เป็นเรือที่เป็นฐานเรือนะครับ นะครับฐานเรือเหล็ก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ใช่ครับที่เห็นอยู่นี่คือฐานของเรือดูดแร่ในสมัยในอดีตนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับผมเลยต้องเข้าไปผจญภัยและสำรวจดูสักหน่อย ตอนนี้ผมปีนมาอยู่บนนี้แล้วนะครับเป็นเหล็กเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยปีนมาบนนี้แล้ว เป็นที่หนึ่งที่น่าประทับใจนะครับของที่นี่นะครับ ฐานเหล็ก แท่นเหล็กนะครับสุดยอด ถัดจากแท่นเหล็กฐานรองเรือตรงนั้นแล้วก็จะเป็น บริเวณที่เป็นที่จอดเรือของชาวประมงนะครับ ในหมู่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะครับก็ยังมีชาวประมงที่ทำประมงพื้นบ้านอยู่นะครับ ดังนั้นในริมคลองแห่งนี้ก็ยังมีวิถีชาวประมงพื้นบ้านให้เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ การสะบัดปลานะครับ ชาวบ้านเขาจับปลาได้เยอะเลย นี่ฝีมือพี่เขาครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับพี่
เป็นปลาลังเขียวกับปลาเหนือกรามครับ
อันนี้เอาไปทำอะไรครับปลาพวกนี้ครับ
ส่งโรงงานครับ
ส่งโรงงานโรงงานปลาไก่นี่แหละ อ๋ออาหารสัตว์นั่นเองใช่ไหมฮะทำอาหารสัตว์ โอ้งานเยอะเลยนะครับนี่ กว่าจะสะบัดหมดด้วย
แต่ปลาด้วยปลาปลายาก
อันนี้ลงแค่จุดเดียวเลยเหรอครับนี่
ครั้งเดียวกลับเลยครับ
ครั้งเดียวเลยกลับเลย โอ้โห น่าสนใจมากเลย สนุกเลย อ๋อพวกนี้ขายต่างหากใช่ไหมครับ อันนี้ปลาอะไรครับปลาดาบเหรอฮะ
ปลาตะกั่ว ปลาเงินปลาเงินปลาเงิน
แสดงว่าพี่ไปไม่ได้ไกลใช่ไหมครับ
เปล่าครับไกลครับ
ใกล้ๆเลยนะฮะ
ประมาณ
ในฝั่งตรงข้ามของหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในป่าชายเลนมีอะไรบ้างนะครับ ในป่าชายเลนนี่ผมเจอซากเรือโบราณอีกลำหนึ่งนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นตั้งแต่สมัยสึนามิแล้วนะครับ อาจจะโดนสึนามิซัดมาตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกต้นหนามหมอนะครับ ใบมันจะเป็นหนามหนาม เอาเป็นเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะครับ นะครับ ถ้าโดนก็เจ็บอยู่เหมือนกัน ต้นเหงือกปลาหมอหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าต้นหนามหมอนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณเพียบเลยนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ น้ำลดลงแล้วเรามาย่ำขี้เลนกันดีกว่า นี่ ควรจะใส่รองเท้านะครับเพื่อป้องกัน หอยบาดนะครับ นี่ขี้เลนเลย มาต้นนี้มันน่าปีนเหลือเกิน แล้วรออะไรอยู่ล่ะ ลุยเลยสิ ถัดจากสถานีป่าชายเลนนะครับที่เราไปลุยกันมานะครับก็จะเป็นบริเวณนู่นจะออกนอกทะเลอยู่แล้วนะครับ และก่อนจะออกที่ทะเลใหญ่นะครับก็จะเห็นซากเรือดูดแร่โบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่สามารถไปดูในคลิปที่ผมทำไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube ม่วนหมาน ในเวลานี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็เริ่มหิวแล้วนะครับไม่ได้เตรียมอาหารมาด้วยผมเลยตัดสินใจพายกลับนะครับ วันนี้เราได้ไปท่องเที่ยวผจญภัยกันหลายๆจุดเลยนะครับเริ่มจากการลอดใต้ถนนนะครับโครงเหล็กฐานเรือดูดแร่ ไปดูชาวประมงสะบัดปลากันหรือกระทั่งไปดูซากเรือล่มในป่าชายเลนนะครับแล้วก็ซากเรือดูดแร่ แต่ระหว่างทางพายกลับก็มีเรื่องน่าสนุกอีกนะครับ ผมเจอแก๊งเด็กครับ กำลังเล่นน้ำกันอยู่นู่นเลยเดี๋ยวเราจะไปหาเขาดูดีกว่า น้ำตื้นแล้วไป สวัสดีครับ ทำอะไรกันเอ่ย เล่นน้ำเหรอโอ้โหมันมากเลย สนุกกันใหญ่เลย ครูเล็กพายเรือไง ใช่ ไปกันไหมอ่ะ มาเลย สนุกสนานมากครับ ลากเด็กกัน ร้อยอย่างแรง จบทริปวันนี้ได้อย่างสนุกสนานมากเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่จบดีนะครับ ยังมีภาคสองอยู่ ไปติดตามในคลิปต่อไปได้เลยตามตัวอย่างนี้เลยครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ